สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ขอนำกลอนลำเพราะๆของสาวน้อยคนเก่งจากหนุมานมาให้พ่อพ่อแม่แม่ที่ยังไม่เคยฟังการลำในครั้งนี้ได้ลองฟังดูนะครับเป็นการลำที่ฟังแล้วเพลินมากลองไปฟังดูนะครับ
อยู่ตีแก้วเดินดงพงดานชมพาลานเลียบใจใส่ห้อยหอมโหดูทินฐานเลียบลำน้ำผาโอ้ยตานางมองส่องทางเดินใหญ่ใส่ลมตองตีผู้ดังบูดูก่อนนั้นหันมาดูก่อนนี้ตามใต้ตาตนมีหมูต้นตีต่างหังผามีกาแก้มนกแซวกินผลใหม่ไกลเมืองบ้านกันดันใหญ่ยางออกจากหันหอมดอกตั้งละคือเข้าเกาหลังโยดโยยังฟังเบิงฝูงสัตว์มันกัดกินพันลาหมูกาแก้มเอียงเสียงมันห้องเนืองนองเขาเกินเห็นเฮาไปแตกเวลายืนจ้องเบิงมันสาดโมนั้นว่าอาจอ่านท่านไหวมันหากินในไผ่ป่าดงแก้มบง แก้มบงละกะเทิงละทั้งนั่นละมีเกลือแก้มบางมีลิงข้างเท่าละตนเต้นใส่กันโศกกะสารพันภายจอนไพโศกกะสารพันภายจอนไพ ข้าวไก่สัวสมดูสัตว์ป่าเห็นแต่นกจอกป่ายืนเจยคู่กันออกจากหันดันดงเดินไปเห็นแต่ห้อยสินไส้ดุงน้ำอาแก้วห้อยสังพร้อมเสียโหน้องพี่เสียงราชนีโดดห้องไปไม่ละสองคนวอนวอนกองวอนวอนกองเสียงทรงในดงว่าแม่นเสียงของชายดงน้ำตามนองมองไปหน้ามาลางบ้านการกองมองมองแล้วสิ่งคานิ่งสู้อยู่ไกลแสนอะไรคู่รักไม่มาแสนอะไรละคู่รักไม่มาอยากให้คู่ขวัญตาชมพานาเถาวันมานำกันดุงไพ่เดินดันสองคนดันน้ำกันคือสีมวนซ้อนซ้อนเที่ยวเล่นมาชมดาวดานดงดานดงมาชมดาวดานดงเสียหน้านวลแค้นส่วนเอาไว้ก่อนพอนั้นนะ